โอเคนะครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบสี่ สิงหาคมนะ ก็หยุดเสาร์อาทิตย์ไปครับสำหรับวันเสาร์เอ่อวันศุกร์นะใครตามก็น่าจะได้ตังค์นะครับ ลงคลิปเดียวแล้วก็ แตกนะครับผมนะ ก็ไปดูว่าเป็นคลิปอะไรกันอันนี้ก็จะมาลงนิเคอิเช้าของวันนี้นะครับผมนะ ประมาณ สองนาทีเอาไปดูก่อนว่า ในวัน อ่าศุกร์ลงคลิปอะไรแล้วก็แตกอะไรนะครับผม ลงแค่ ห้างเสงเช้าจีนเช้ากับห้างเสงเช้านะจีนเช้าหลุดนะครับผมนะแต่วันนั้นนี่ เอ่อแต่หลังจากแตกห้างเสงนะครับผมนะหลังจากแตกห้างเสงก็ อ่า ไปแตก ไต้หวันต่อเนื่องเลยนะครับของวันนั้นนะเดี๋ยวแอดจะให้ดูรูปแล้วกันนะ ให้ดูรูปนะครับผมสำหรับคนที่ตัดสินใจอยากเข้าห้องกับแอดมินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะอ่านี่ครับผม วันนั้นนะ จีนเช้าไม่เข้านะครับผมนะแต่ก็ได้ห้างเสงเช้านะแตกนะครับผมนะแตกหนึ่งสี่ห้านะครับผมนะ หนึ่งสี่ห้านะ นี่ลงแค่สองเม็ดนะครับสามหาสี่ห้าเป๊ะๆนะครับผมนะ รูดสี่เอ้ยนี่ครับผมเจ็ดสองสี่ห้ามันออกหนึ่งห้าสี่เจ็ดสองนะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมนะอ่ะแล้วมาดูอีกตัวที่มันแตกนะครับไต้หวันต่อมานะครับ ห้าหนึ่งสองนะครับนี่มันออกหนึ่งสองห้านะครับมันออกหนึ่งสองห้าครับผมนะไต้หวันนะก็แตกแล้วแตกอีกนะครับหนึ่งสองห้าสี่ห้านะไต้หวันนะครับผมนะ ได้สองห้านะครับผมนะ นี่ครับผม ก็รูดสองนะครับไต้หวันแตกติดสองตัวเลยนะครับผมนะ นะสำหรับอ่า วัน ศุกร์นะครับผมอ่ะไปดูของวันนี้แล้วกันนะนิเคอิเช้าที่บ้านได้อะไรกันครับผมนะเป็นตัวทำเงินหรือเปล่านะตอนนี้ก็ลบอยู่ร้อยกว่าจุดนะนิเคอิเช้าเปิดที่ อ่า เปิดลบนะครับผมนะนิเคอิเช้าเป็นหุ้นลบนะครับผมนะ ตามนี้นะ <coughs> นี่ครับนิเคอิเช้านะครับผมนะ นิเคอิเช้าเปิดที่หกเจ็ดสองเก้าสามนะครับผมนะตารางคู่หกห้านะครับผมนะ อาจจะมีตัวกันนิดหน่อยนะครับผมนะเพราะมันดีดแปลกๆนะครับตอนเช้านะ เอามาดูนิเคอิเช้าแอดมินให้รูดเก้านะครับผมนะรูดเก้าทำเงินนะครับผมแล้วก็ชุดเจาะเป็น แปดหกเจ็ดเก้า แปดเก้าเจ็ดหกตัวแปดเก้าเจ็ดหกนี้เป็นตัวเน้นนะครับวัดว่าเป๊ะไหมกับช่องนี้นะแล้วก็สี่หกหนึ่งเก้า สี่เก้าหนึ่งหกนะครับผมเจาะเน้นเป็น ครับ แปดเก้า สามตัวมีสองหางมีเจ็ดแปดเก้าและหกแปดเก้านะครับช่องกวนมีแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะครับเก้าหกหกแปด เก้าเก้าหกหก แปดแปดเจ็ดเจ็ดนะครับการมันกวนตีนนะ กวนตีนเช้าๆมันชอบมาแบบกวนตีนเช้าๆนะครับผมนะ ก็ อ่ากันไว้แปด เจ็ด เก้า หก หก เก้า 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 หก หก แปด แปด เจ็ด เจ็ดครับติดไว้นิดหน่อยนะ เผื่อมันออกมานี่ก็ยังพอติดไม้ติดมือกลับมาได้บ้างนะครับอ่ะรูดเก้าทำเงินโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนสำหรับคนที่อยากเข้าห้อง วี ไอ พี แอดมินนะครับผมนะ ตอนนี้ เปิดโปรอยู่ที่ อ่าสี่เก้าเก้านะครับผมนะสี่เก้าเก้านะครับผมนะ แล้วก็ add ไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สาม อาโชคดีมีตังใช้กับแอดเซียนบ้านหุ้นอย่างเซียนรวยๆครับผม